สวัสดีครับ ผมกิตแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเกม Roblox เนี่ยก็เป็นเกมที่ผมเนี่ยเล่นเกือบทุกวันนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ map สุดฮิตนะครับนั่นก็คือหนีตายกับรถไฟนั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยรถไฟมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูแล้วกันนะครับว่าเกมมันจะเริ่มยังไงนะครับผมซึ่งรถไฟเนี่ยจะเป็นรถไฟโทมัสนะเป็นรถไฟผีนะครับผม นี่มาแล้ว ตอนนี้นี่เราเข้ามาในเกมนะครับแล้วก็ เราจะเห็นได้นะครับว่ามีคนรอเล่นอยู่หลายคนเลยนะแล้วก็ นี่คือเป็น map ที่ผมยังไม่เคยเล่นชนะเลยนะครับแล้วก็ผมเล่นไปประมาณ2เกมเนาะแล้วผมก็ตายตลอดเลยนะครับผมแล้วผมก็อัดคลิปเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย map นี้เนี่ยมันเป็น map ที่มาแรงมากๆนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราต้อง รอให้รถไฟผีวิ่งมาก่อนนะฮะตอนนี้ก็ต้องรอให้คนเข้ามาในจอยในห้องก่อนนะ เอาเลยครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับนั่นก็คือรถไฟผีที่จะวิ่งมาทับเรานะครับผมเราจะเห็นได้นะครับลูกตามันแบบว่า มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วว่ะ ยังไงเพื่อนๆวิ่งครับผม <laughs> ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีอย่างเดียวก็คือเราต้องวิ่งหนีรถไฟคันนี้ให้ได้นะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่าปลาก้วนนิดๆหน่อยๆเนาะ เนี่ยโอ้โหอันนี้ผมช้าว่ะ โอ้ข้างล่างเป็นรถไฟผีว่ะ ไปไปไปมาครับผมแมปอย่างมืดครับ <laughs> รถไฟมันวิ่งมายังเพื่อน ตอนนี้ผมลังท้ายเลยว่ะ มันมาแล้วเพื่อน <laughs> ซึ่งแบบเนี้ยต้องบอกนะครับว่าผมเล่นวิ่งได้แป๊บเดียวแล้วผมก็ตายนะเพราะว่ามันมีหลุมพวกนี้นะครับผมยังไม่ค่อยรู้นะ เล่นไปประมาณ2เกมแล้วผมก็อัดเลยนะครับ ตอนนี้นี่ผมอยู่รั้งท้ายเพื่อนเลยบอกเอาตรงก็คือ มีโอกาสตายสูงนะฮะ ตอนนี้เราวิ่งเข้ามาในไหนเนี่ย เฮ้ยนี่มันยาน UFO ว่ะ เฮ้ยมีผีด้วยว่ะเฮ้ย เขียวๆห้ามเหยียบใช่ไหม เพราะว่าผมตายกับเขียวๆนี่แหละนะครับผม รอบแรกที่ผมเล่นนะครับ นี่คือเล่นปลากั้วกระโดดกระโดดอย่างเทพ เฮ้ย อันนี้คือยังไงต้องวิ่งข้างๆใช่ไหม เอาเลยฮะตอนนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่ข้างหน้าผมคนหนึ่ง ข้างหลังผมอีก2คนว่ะ วิ่งแล้วเพื่อน ไอตัวใหญ่ตัวนั้นจะตายแล้วครับผม ข้างหน้านี่เป็นยังไงอ๋อเป็นอุโมงค์แบบว่า อย่างนี้นะฮะ อันนี้คือเราไม่ต้องหลบอะไรใช่ไหม แต่ตอนนี้เราจะเห็นได้นะว่าลูกตารถไฟปีศาจนี่คือเป็นลูกตาดำๆนะครับมันคือรถไฟโทมัสนะ หลายๆคนอาจจะแบบ น่าจะรู้จักนะครับผมมันเป็นแบบว่าตัวการ์ตูนในที่แบบว่าเด็กๆชอบดูนะฮะ เราวิ่งผ่านอุโมงค์เขาวงกตมา รถไฟผีก็ยังวิ่งตามมาเรื่อยอุ้ย นี่คือยังไง เราต้องวิ่งข้างๆใช่ไหม วิ่งแล้วเพื่อน เร็วๆเหลือรอดกันอยู่4คนครับตอนนี้ เอาแล้วไงจังหวะนี้ผมวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ผมวิ่งรัวๆยังไงผมวิ่ง ให้หมดครับผม นี่คือแบบ เป็นแมปที่แบบว่า ฮิตกันมากนะณตอนนี้นะครับ คือฮิตสุดๆเลยล่ะ คนเล่นเยอะมากนะครับ นี่เราวิ่งลอดกล่องมาเรื่อยๆยังไงเพื่อนยังไง ยังไงครับเราวิ่งมาถึงรถไฟคันสีเหลือง โอ้ยติดอ่ะ อ๋อนี่คือ เขากุเฮ้ยไปไม่ได้เพื่อน เหลือกันอยู่4คนรถไฟผีมาแล้ว ยังไง เอาแล้วไงรถไฟมันจะเลี้ยวตามไหม ไม่รู้ว่ะ เพื่อนวิ่งทางนี้เราก็วิ่งทางนี้ครับ เราวิ่งตามเพื่อนอ๋อมีรถไฟสวนมาอ๋อติดอีกแล้ว ยังไง <laughs> วิ่ง รถไฟผีเอ้ยนี่ไงโอ้อยู่ๆโผล่มาเฉยเลยรถไฟนี้ มาข้างล่างเป็นอุโมงค์นะรู้สึกได้นะครับ ตอนนี้นี่ตัวผมก็ วิ่งสุดชีวิต วิ่งแล้วเพื่อน ไอตัวใหญ่วิ่งช้าใช่ไหมเนี่ย เร็วๆไอข้างหน้าก็กระโดดเก่งจังเลย มา เราวิ่งแบบสุดชีวิตครับผม รู้สึกว่าตัวเราจะวิ่งเร็วกว่ารถไฟนะ และนี่คือยังไง รถไฟผีโผล่ออกมาอีกแล้ว ข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะ ข้างหน้าเป็นอะไรสักอย่างนี่คือออกนอกโลกไปแล้วเหรอ นี่คือยังไง ไม่รู้ วิ่งตามแสงสีขาวๆไปแล้วกัน รถไฟผีอยู่ไหน หายไปแล้ว โอ้โหนี่คือยังไงวิ่งออกมาอ๋อออกมาทะลุตรงนี้อีกทีนึง เราวิ่งตามเพื่อนไปครับเราวิ่งแบบไม่หยุด ไม่งั้นเราจะตาย เพื่อนคนหน้านี่ดูเหมือนว่าจะเซียนหน่อยๆนะครับ นี่เราวิ่งไปข้างหน้าเป็นทางออกว่ะ เราเห็นภูเขารถไฟผียังตามมาอยู่ไหมไม่เห็นแล้ว นี่คือยังไงผมต้องกระโดดตามคนนี้ใช่ไหม รถไฟผียังตามมาอยู่เลยเพื่อน <laughs> เฮ้ยมีอะไรตกลงมาเพื่อนเราตาย เอ้า ข้างหน้าข้างบนเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่คือผมไม่เคยมาถึงตรงนี้นะผมต้องวิ่ง อย่างเดียวเท่าที่ผมรู้ตอนนี้ รถไฟมันยังวิ่งตามมา เหลือรอดกันอยู่3คน เราวิ่งไปพี่ครับ ผมว่าแบบนี้สนุกดีนะ มาเราวิ่งไปครับข้างหน้าจะเป็นอุโมงค์นะ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรต่อนะครับคือแมปนี้เนี่ยห้ามตายเด็ดขาดเลยนะถ้าตายก็คือต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะครับผม ถือว่าเป็นแมปที่ยากพอสมควรนะครับ เราวิ่งไปเรื่อยๆ ผมวิ่งไปตรงนี้ มันมืดไปหมดเลยครับ ยังไง เราจะออกไปที่ไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน เราออกมาทางรางรถไฟ รถไฟผียังวิ่งตามมาอยู่ เอ้า ไม่รู้ละผมวิ่งก่อนแล้ว อ่ะ
Really, nigga?
นี่คือจบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่คือจบใช่ไหม นี่คือจบกันดื้อๆอย่างนี้เลย ผมมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่าอยู่ๆมันจบแบบดื้อๆไม่ได้นะครับผมก็เลยสงสัยนะครับว่า มันต้องมีฉากจบสิ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ Roblox เนี่ยมันต้องมีฉากจบนะครับผม เดี๋ยวผมก็แบบว่าไม่แน่ว่าอาจจะแบบยอมโดนทับตายไปเลยนะถ้าแบบว่าพอถึงฉากสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ผมก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ วิ่งเข้าฉากสีขาวปุ๊บ นี่เราวิ่งไป นี่ไงนี่คือฉากสุดท้ายใช่ไหมเพราะเราวิ่งตรงนี้ปุ๊บเราก็เข้าสถานีแล้วนะครับ และนี่คือ อุ้ย
Oh my God!
มีรถไฟอันนึงมาวิ่งชนรถไฟโทมัส รถไฟโทมัสระเบิด อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองคือตอนแรกผมก็วิ่งเข้าไปเลยนะครับแบบวิ่งตรงไปตลอดนึกว่าเป็นแบบว่ามีด่านต่อไปนะครับ สุดท้ายก็คือ รถไฟคันอื่นมาชนอ๋อแล้วเราก็เดินต่อไปไม่ได้ด้วยนะครับ นี่คือจบแล้วนะครับผมสำหรับการวิ่งหนีรถไฟปีศาจในเกม Roblox เป็นแมปที่ตอนนี้เนี่ยฮิตมากๆเลยนะครับ คือมันขึ้นแนะนำผมมานะครับผม และนี่ก็กลับมาสถานีรถไฟโดนรถไฟฆ่าตัวตายเนี่ย ไอผมก็นึกว่ารถไฟจะชนเราเฉย รถไฟไม่ชนด้วยรถไฟวิ่งทะลุไปเลยโอ้โห อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับถือว่าวันนี้เนี่ยมาเปลี่ยนบรรยากาศเล่น Roblox นะหรือว่าอยากให้ผมทำเกม Roblox บ่อยๆก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่าผมเล่นบ่อยนะในเกม Roblox นะครับผมแล้วก็ชอบเล่นด้วยนะนี่ก็เป็นหน้าตาของผมนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ